อาจจะมุงเลยแล้ว ทางเก้งหนุ่ยบัดนี้
มันรู้จักจังหวะเนาะ
ไอ้ต้องกินแล้วผมปล่อยไป
อยู่นี่ละลายงาน
โอ้ย โอ้ย แม่ปลาไปตีไส้กูด้วยเนี่ย
อ่านไปเองครับ
ได้กูจะห้าแล้ว
ไม่ได้พาทั้งไม่ได้ตั้งใจพาครับ
เดี๋ยวขึ้นให้มันก่อนเดี๋ยวไปพันกับมัน
หัวเรือนี่หันกลับไปเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอาไปเกี่ยวห้างหน่อยพี่เอาไปเกี่ยวห้างช่วยกันงัดดิ
ได้ขึ้นก่อน
ฮะ
เอาได้ขึ้น
ลงแล้วลงแล้วตอนนี้ต้องเป็นของกูตัวที่สองเป็นของกู
อุ้ย
โอ้ย
มาแล้ว
โอ้ย
เอาอีกที
ปีเล็กซับตีซับตีฮุกตีพี่ฮุกเอออันเลยพี่ อย่างเงี้ยตัวนี้ไม่หลุดแล้ว อย่าเที่ยวเอาตัวเดียวไก่ตองก็พอ ตองเร็วๆ
ไม่รู้ยี่เร็วเปลื้อเลยครับ
เกี่ยวกันว่า
น่าจะเกี่ยวอยู่นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสามใจ
นั่นนะนั่นนะ
เฮ้ยหลุด
เกี่ยวกันมาตอง สายไป
ตองตีตองตีตองตี เออโอเคกูโดนแล้ว
กองไหมเปิดกองไหม
ไหนพี่เอายกขึ้นอ่ะ เดี๋ยว
พี่เดินตักให้ไอ้ก็ที
ไม่ต้องมาไม่ต้องมา
เดี๋ยว
เดี๋ยว
เอา
ไป เอาไป
ทำไมสลับ
อย่าให้โดนนี่อย่าให้โดนขอบเรือ
พี่เพชรเอาส่งกันมานี่ ส่งกันมานี่ไม่พี่เอามา
เดี๋ยวโยกมา
ผมเวียนให้เวียนให้ ผมเวียนให้เวียนหัวเรือให้พี่ไปเล่นฝั่งนู้นไง
ไม่คือลงมาขึ้นมาแล้ว ลงเรือไว้นู่น โอ้ยทับสายจาน
โอ้ ขอโทษขอโทษ
พี่เป็นจูบกันนะเดี๋ยวมันไอ้นู้น พันแล้ว
ยกปลาขึ้นมาก่อน
ยกปลาขึ้นมาก่อน
พันแล้วพี่เพชรพันแล้ว
ยกปลาขึ้นมาก่อน
เอามึงเปิดหน้ารถอะ
เอาปลาเข้าเรือไง
ปลามาเข้ามาในเรือก่อน
ไม่ตัวนู้นนู่
ปล่อยมัน
อยู่ของใครอะตัวนู้น
ตัดเลยต้องตัดไม่ต้องเกะตัดนี่ตัดนี่
ตัดไปเรียน
โดน อุ้ยตัวสองตัว
ไปเตะเข้าไปแล้วเอา
โดนรอบลำ
โอ้ยคล่องนะอย่าคล่องนะ
โดนรอบลำ
คล้องกันอยู่แล้ววะ
ฮะ
คล้องใครอ่ะ
ไม่
ไม่คล้อง
พี่เพชรปลาเวียนนะ
ผมกินอยู่ฝั่งนี้ อ๋อผมนี่ช่วยเว้ย
เออนั่นแหละ พี่เด่นนะงัดมานี่หน่อยเออพี่งัดมานี่หน่อยพี่เพชรงัดไปนู่นเลย ให้มันแยกกัน ชุลมุนนะครับชุลมุนนะครับ
สามสี่สายกินมั่วตัวหมดแล้ว
มั่วตัวนะครับ
เดี๋ยวอันมัวไม่เลย
นั่นไง สายก็ยี่พันกันนะ
งัดมาเลยพี่เด่น
กำลังงัดอยู่
เอาตรง
หมายถึงว่าลุดเหล็กเดียว
มามันโยนกันนั่นในปก
ก็ผมรุด
มาแล้วมาแล้วคล้องกัน
ตองตั้งให้ก่อนนี่ตอง
คล้องกันไหม
ไม่
เอา
บางนู้นไป
เอาไอ้ตอง โอเค
ไป
เร็วๆฟัง
เดี๋ยว
โอ้ยกัดโตนะครับกัดโตนะครับกัดโต พี่เด่นกันนะ ระวังปลาย
ไหน
ไปเป็นระวังกันฝั่งนู้น
จุลมุนนะครับ ช่วงปลาเข้าฝูงนะครับ
โอ้ยกดยังไม่หมดเลย
เหยียบเอาหลังปลาตีนเหกแล้วครับ
เกือบไม่ใส่ครับ
พี่เพชรผมมีขึ้นก่อนนะนี่
เราไม่ขึ้นสิ
คันเลยคันกันเลย ไม่เหมือนกัน
มันแกมันนวล
ตีนเหกแล้วครับเสียง
เห็นปลาไหม
ไหน
เห็นปลาไหมอะ
เห็นแล้ว
แล้วเห็นแล้ว
ขึ้นพร้อมกันเลยเว้ย
ก็วิวไม่แก้กี่ตาย ผมเคยย่อยลูกโอ้เท้าเท้าครับ
เอา
โยกกันไปตักปลอมกันเลยนี่
มันไม่มาเนี่ย
ตักข้าง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่ง
ได้
นี่ตักข้างเราก่อนมันเดี่ยวข้าง
ได้
เอา
เดี๋ยว
โอ้ยเฮกไอ้ตองเออ
อุ้ย
พี่
เดี๋ยว
ให้ลอยก่อนพี่ให้ลอยก่อน
นั่นแหละมันไม่ลอยไงเด็กเดียว ปั๊บไปเฮ้
ก็จะได้โอ้แต่ละตัว้
โอ เหนื่อยพี่น้องงานนี้โอ้ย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 
ก็
ผมพูดอะไรไหม
แต่ว่าแค่ไม่ได้
เวทนาหนัดปีปีปี
เวทนาดูติดเกี่ยวจะออกดู
โอ้ยเฮกเอ็ดไปตองเออป้าสิ
โอ้เวทนาอยู่มาเลยกู
หยับเหยียดแม่ซ่องตาเลย
ตอนนั้นสองตานี่ติดแคมนะหลุดไปแล้ว นี่หน้ามันหนัก
นี่นะครับ ดูนะครับดูนะครับกี่ตัวแล้วครับ1 2 3 4
ไม่นับในน้ำ
5 6 7